กราบสวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องตำบลบ้านกลาง ตีฮักและเคารพทุกท่าน วันนี้เสียงตามสายจากเทศบาลตำบลบ้านกลางได้มาส่งกระจายเสียงในเจ้าวันพฤหัสบดี ที่ ยี่สิบสาม เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ตรงกับขึ้นสองค่ำเดือนสิบสองเหนือนะเจ้า วันนี้เราก็มีข่าวสารมาอู้จากันทั้งจากของเทศบาลตำบลบ้านกลางและข่าวสารจากหน่วยงานราชการอื่นกันเหมือนเช่นเคยนะเจ้า สำหรับข่าวแรกในวันนี้ก็เป็นปฏิทินกิจกรรมในรอบสัปดาห์ของตังเทศบาลตำบลบ้านกลางเฮานะเจ้า ซึ่งในวันนี้เองวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งนะเจ้า ก็จะเป็นการร่วมรับฟังการมอบนโยบายจากคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนครั้งที่สอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านระบบซูม ตีห้องประชุมสภาเทศบาลตำบลบ้านกลางนะเจ้า มาฟังข่าวจากกองสาธารณสุขและก็สิ่งแวดล้อมกันพ่องนะเจ้า เป็นเรื่องของการประชาสัมพันธ์การจัดเก็บขยะมูลฝอยในครัวเรือนในเขตพื้นที่ตำบลบ้านกลางนะเจ้า เพื่อเป็นการสนับสนุนการดำเนินการตามแผนบริการจัดการขยะนะเจ้า ให้มีประสิทธิภาพ มีประสิทธิผลเกิดผลดีต่อส่วนรวม แล้วก็ทำให้ภาคประชาชน รวมจนถึงหน่วยงานเอกชน ภาคีเครือข่ายต่างๆ ได้มีส่วนร่วม ในเรื่องของการดูแลรักษาสภาพสิ่งแวดล้อมนะเจ้า เป็นการช่วยกันลดปริมาณขยะมูลฝอยในครัวเรือน เป็นการประหยัดพลังงาน ดังนั้นก็ขอความร่วมมือนะเจ้า ท่านผู้นำชุมชน พี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลบ้านกลางเฮานะเจ้า ร่วมกันคัดแยกขยะมูลฝอย ตั้งแต่ในครัวเรือนของตัวเก่านะเจ้าก่อนที่จะนำมาทิ้ง โดยวิธีการแยกขยะก็แบ่งเป็นสี่ประเภทด้วยกันดังต่อไปนี้นะเจ้า การทิ้งแล้วก็การกำจัดขยะทั่วไปที่เหลือมาจากการคัดแยก คือท่านนำใส่ถุงดำหรือว่ากระสอบฟางปิดให้มิดชิด หรือว่าใส่ถังวางหน้าอาคารบ้านเรือน ซึ่งในวันแล้วก็เวลาตีเทศบาลตำบลบ้านกลางก็จะได้มีการออกมาจัดเก็บต่อไปนะเจ้า ส่วนขยะรีไซเคิลที่ได้มาจากการคัดแยก สามารถรวบรวมนำไป จำหน่ายหรือว่าบริจาคตามประสงค์ได้นะเจ้า ส่วนขยะอินทรีย์คือนำไปทำปุ๋ยหมัก น้ำหมัก หรือว่าคือทำบ่อทิ้งขยะเปียกในพื้นที่นะเจ้า โดยท่านสามารถขอคำแนะนำการทำบ่อทิ้งขยะเปียกจากผู้ใหญ่บ้านของแต่ละหมู่บ้าน และหากมีความประสงค์ให้เทศบาลเก็บไปกำจัด ก็คือนำใส่ถุงดำหรือว่าถุงพลาสติกคือมิดชิด นำมาวางไว้หน้าบ้านของตัวเก่านะเจ้าก็จะมี อ่า พนักงานมาจัดเก็บต่อไปนะเจ้า ส่วนขยะอันตรายคัดแยกโดยใส่ถุง แล้วก็นำไปทิ้งนะเจ้ายังจุดรวบรวมขยะอันตรายของแต่ละหมู่บ้านที่เทศบาลได้เตรียมถังเอาไว้ให้แล้ว และมีการดำเนินการจัดเก็บในทุกๆวันที่ยี่สิบของทุกเดือน และสิ่งของเหลือใช้หรือว่าของที่ชำรุดนะเจ้า บ่ว่าจะเป็นตู้เตียงโต๊ะโซฟาตีนอน พร้อมทั้งกิ่งไม้ใบไม้นะเจ้า ตังเจ้าของบ้านต้องโทรมาแจ้งตีกองสาธารณสุขและก็สิ่งแวดล้อมนะเจ้า หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ต่อ สี่ศูนย์สอง ในวันแล้วก็เวลาราชการนะเจ้า ทางเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและก็สิ่งแวดล้อม จะดำเนินการประเมินราคาการธรรมเนียมการจัดเก็บ เจ้าของบ้านชำระเงิน แล้วก็ทางเทศบาลจะมีการดำเนินการจัดเก็บต่อไปนะเจ้า มาฟังแหมข่าวหนึ่งกันพ่องนะเจ้า เป็น How to การทิ้งหน้ากากอนามัยอย่างไรให้ปลอดภัยนะเจ้า ข้อแรกก็คือถอดหน้ากากอนามัย ห้ามสัมผัสด้านในแล้วก็ด้านนอกของหน้ากากนะเจ้า สอง พับหรือม้วนหน้ากากอนามัยก็คือเก็บส่วนที่สัมผัสร่างกายของเฮาเอาไว้ด้านใน สาม ตัดสายหน้ากากอนามัยนะเจ้าเพื่อป้องกันบ่ให้นำกลับมาใช้ซ้ำนั่นเองนะเจ้า สี่ ใจสายตีตัด ตีถูกตัดนะเจ้ามาม้วนรัดหน้ากากอนามัย ห้า ใส่ถุงขยะแล้วก็มัดปากถุงให้แน่น เขียนติดถุงขยะว่าขยะติดเชื้อนะเจ้า หก ทิ้งลงถังขยะสีแดงนะเจ้าก็คือถังขยะติดเชื้อนั่นเองนะเจ้า และเจ็ด ล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำแล้วก็สบู่ทุกครั้งนะเจ้า เป็นวิธีการทิ้งหน้ากากอนามัยที่ถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยเอามาฝากกันนะเจ้า มาฟังข่าวจากหน่วยงานราชการอื่นกันพ่องนะเจ้า เป็นข่าวจากโรงพยาบาลละปูน เนื่องในวันมหิดล วันที่ยี่สิบสี่กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แจ้งนัดหมายฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เนื่องในวันมหิดล วันที่ยี่สิบสี่กันยายน สองพันห้าร้ หกสิบสี่ ทางโรงพยาบาลละปูนนะเจ้าก็จะมีการแจ้งนัดหมายการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า สูตรเข็มแรกซิโนแวคแล้วก็เข็มที่สองแอสตราเซเนกานะเจ้า แบ่งเป็นสองกลุ่มด้วยกันนะเจ้ากลุ่มแรกก็คือกลุ่มผู้ที่จองวัคซีนในคลิกภูมิลำพูนตีเลือกฉีดที่โรงพยาบาลละปูน ขอท่านตรวจสอบรายชื่อในคลิกภูมิลำพูนคือมาตามเวลาที่นัดหมายนะเจ้า วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สามพัน รายด้วยกันนะเจ้า และในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน ห้าร้อย รายด้วยกันนะเจ้า ส่วนกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มผู้ที่จองตีศูนย์จองวัคซีนโรงพยาบาลละปูน สำหรับท่านที่ฮื้อเบอร์โทรไว้นะเจ้าทางโรงพยาบาลละปูนจะมีการส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งฮื้อท่านมาตามเวลาที่นัดหมายจำนวน สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ คน ซึ่งก็นัดหมายฉีดที่โรงพยาบาลละปูน ณ อาคาร หนึ่งร้อย ปี สธ และอาคารผู้ป่วยนอกเดิมนะเจ้า ขอให้ท่านแสดง เอส เอ็ม เอส หรือว่าภาพถ่ายหน้าจอของคลิกภูมิลำพูน บนมือถือของท่าน แสดงต่อเจ้าหน้าที่เพื่อความรวดเร็วนะเจ้า ท่านไหนที่ต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า แปด แปด ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ เก้า ห้า แปด หก ศูนย์ ห้า หก ห้า ห้า ในวันแล้วก็เวลาราชการนะเจ้า มาฟังขั้นตอนการตรวจคิวฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า สำหรับผู้ที่จองผ่านคลิกภูมิลำพูนกันนะเจ้า สำหรับขั้นตอนการตรวจคิวฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า สำหรับผู้ที่จองผ่านคลิกภูมิลำพูนนะเจ้าก็มีวิธีการตรวจสอบง่ายๆดังต่อไปนี้นะเจ้า ขั้นตอนที่หนึ่ง ท่านค้นหาตรงหน้า Google นะเจ้าก็คือค้นหาผ่านเว็บไซต์ Google โดยพิมพ์คำว่าคลิกภูมิลำพูนนะเจ้า สอง เลือกค้นหาคิวฉีดวัคซีนก็คือเลือกค้นหาคิวฉีดวัคซีน หลังจากนั้นท่านกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก แล้วก็กดตกลงนะเจ้า สาม ข้อมูลของท่านจะปรากฏขึ้นนะเจ้า หลังจากปรากฏข้อมูลของท่าน คือท่านแคปหน้าจอนี้ไว้นะเจ้าเพื่อแสดงต่อเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล เมื่อมาถึงสถานที่ยื่นบัตรชั้นสอง บริเวณสวนลอยฟ้าอาคาร หนึ่งร้อย ปีสธนะเจ้า หากท่านตรวจสอบแล้วบ่พบนัดหมาย คือท่านรอนัดหมายในครั้งต่อไป ระหว่างที่ท่านรอนัดหมายในครั้งต่อไป ขอให้ท่านปฏิบัติตามมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที อย่างเคร่งครัดตวยนะเจ้า มาฟังข่าวจากโรงพยาบาลละปูนแหมข่าวหนึ่งนะเจ้า เป็นขั้นตอนการตรวจสอบนัดฉีดวัคซีนแล้วก็การกรอกข้อมูลในใบคัดกรองแล้วก็ยินยอมฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ออนไลน์นะเจ้า สำหรับวิธีการการตรวจสอบนัดฉีดวัคซีนแล้วก็การกรอกข้อมูลในคัดกรองแล้วก็การยินยอมฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ออนไลน์นะเจ้า ก็เพื่อเป็นความสะดวกแล้วก็รวดเร็วในเรื่องของการรับวัคซีนโควิด สิบเก้า ของโรงพยาบาลละปูนนะเจ้า วิธีการง่ายๆก็คือคือทางสแกน คิว อาร์ Code กรอกแบบคัดกรองออนไลน์ หลังจากนั้นท่านกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวบัตรประชาชน สิบสาม หลักของท่านเองนะเจ้า ตรวจสอบการนัดคลิกยืนยันการนัดหมาย หลังจากนั้นตรวจสอบข้อมูลโดยกรอกข้อมูลประวัติของท่านนะเจ้า อย่างเช่น น้ำหนัก ส่วนสูง ป้อนข้อมูลกลุ่มเป้าหมายโรคประจำตัวต่างๆนะเจ้า ป้อนข้อมูลคัดกรองจำนวน สิบ ข้อด้วยกัน หลังจากนั้นท่านเลือกกดยินยอมหรือบ่ยินยอมแล้วก็คลิกปุ่มบันทึก หลังจากนั้นพอท่านคลิกปุ่มบันทึกเรียบร้อยแล้วนะเจ้าท่านตรวจสอบข้อมูล คลิกปุ่มเสร็จสิ้น ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นการตอบแบบ อ่า สอบถามออนไลน์ในเรื่องของการคัดกรองแล้วก็ยินยอมการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ออนไลน์นะเจ้า ซึ่งขอให้ผู้ที่มารับบริการกรอกข้อมูลคัดกรองมาล่วงหน้าก่อนมารับบริการได้เพื่อความสะดวกและก็รวดเร็วในการรับวัคซีนโควิด สิบเก้า นั่นเองนะเจ้า มาฟังข่าวจากกองอำนวยการน้ำแห่งชาตินะเจ้าในเรื่องของการเตือนภัยพื้นที่เสี่ยงเก้าจังหวัดภาคเหนือ ระวังน้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่ง จากอิทธิพลของร่องมรสุมวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า กันยายนนี้นะเจ้า นายอนุพงษ์วาวงมูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เปิดเผยว่า กองอำนวยการน้ำแห่งชาติได้มีการออกประกาศฉบับที่ สิบเอ็ด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องเฝ้าระวังพื้นที่น้ำหลาก ดินถล่ม น้ำล้นทางระบายน้ำ อ่างเก็บน้ำ แล้วก็น้ำล้นตลิ่ง จากอิทธิพลจากร่องมรสุมพัดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน ภาคตะวันออก แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง เข้าสู่ยอมอากาศ เข้าสู่ความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนล่างนะเจ้า ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พัดปกคลุมทะเลอันดามันของประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทย ยอมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลาง มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนเข้าปกคลุมประเทศเวียดนามตอนล่าง แล้วก็ประเทศลาวตอนกลางนะเจ้าในช่วงระหว่างวันที่สามถึงยี่สิบห้ากันยายน สองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนั้นก็ขอให้เฝ้าระวัง น้ำหลากดินถล่มเฝ้าระวังน้ำล้นในอ่างเก็บน้ำก็จะมีแนวโน้มที่เพิ่มสูงขึ้นมีแนวโน้มที่น้ำจะล้นระบายบ่ตันนะเจ้าดังนั้นในการนี้ก็เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมรับมือขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโปรดดำเนินการดังต่อไปนี้ ติดตามสภาพอากาศแล้วก็สภาพน้ำอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ที่มีฝนตกสะสมมากกว่าเก้ามิลลิลิตรนะเจ้าในช่วงเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงบริเวณพื้นที่จุดเสี่ยงแล้วก็พื้นที่ที่ยังคงสถานการณ์น้ำท่วมขังอยู่ หากเกิดน้ำท่วมบริเวณพื้นที่ก็คือพิจารณาปรับลดการระบายน้ำของอ่างเก็บน้ำต่างๆให้มากที่สุดนะเจ้าโดยใช้อาคารชลศาสตร์จัดจราจรน้ำเพื่อเป็นการลดผลกระทบความรุนแรงของอุทกภัยแล้วก็เร่งระบายน้ำเพื่อให้สถานการณ์น้ำกลับสู่สภาวะปกติโดยเร็วนะเจ้าโดยตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงแล้วก็สามารถใช้งานของอ่างเก็บน้ำอาคารบังคับน้ำติดตามตรวจสอบซ่อมแซมแนวคันน้ำบริเวณริมน้ำแล้วก็มีการกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำตวยนะเจ้าก็ขอให้ทุกหน่วยงานเตรียมความพร้อม รับน้ำหลากป้องกันน้ำท่วมแล้วก็สามารถที่จะปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเตรียมแผนเผชิญเหตุรับสถานการณ์น้ำหลากเตรียมความพร้อมของบุคลากร เตรียมเครื่องจักรเครื่องมือความพร้อมของระบบสื่อสารสำรองเพื่อเป็นการบูรณาการความพร้อมเพื่อความช่วยเหลือและก็บรรเทาผลกระทบต่อประชาชนได้อย่างทันท่วงทีนะเจ้า เจ้าสำหรับวันนี้เวลาเสียงตามสายจากเทศบาลตำบลบ้านกลางก็ได้หมดลงแล้วต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ได้ติดตามรับฟัง วันนี้ข้าเจ้านางสาวพิมพิสาทาเศร้าก็ต้องขอลาไปก่อนปะกันได้ใหม่ในวันพุธนะเจ้าสำหรับวันนี้สวัสดีเจ้า
หลักการ ดี เอ็ม เอส ที ที ป้องกันโควิด สิบเก้า แบบง่ายๆ หนึ่ง Distancing เว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร เพราะละอองฝอยจากการพูด ไอ จาม จะฟุ้งกระจายมากในระยะ หนึ่งถึงสอง เมตร สอง Mask wearing สวมหน้ากากอนามัย เพื่อลดการฟุ้งกระจายของละอองฝอย โดยสามารถสวมหน้ากากได้ตลอดเวลา เพราะมีประสิทธิภาพในการกรองเชื้อโรคได้เป็นอย่างดี สาม Hand washing หมั่นล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำสบู่ หรือเจลแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ เพราะเรามีโอกาสที่จะนำมือมาสัมผัสใบหน้าโดยไม่รู้ตัว สี่ Testing ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายสม่ำเสมอ ทั้งก่อนเข้าทำงาน ก่อนเข้าใช้บริการสถานที่ต่างๆ และหากทราบว่ามีประวัติไปพื้นที่เสี่ยง ควรเข้ารับการตรวจโรคโควิด สิบเก้า ทันที ห้า ไทยชนะ สแกนแอปไทยชนะทุกครั้งที่เดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ และโหลดแอปหมอชนะ พร้อมลงทะเบียน หากมี เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนว่ามีประวัติไปที่เสี่ยงมา ควรรีบกักตัว และตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า โดยเร็ว และที่สำคัญต้องงดเว้น หลีกเลี่ยงการเข้าไปในสถานที่แออัด หรือสถานที่ที่มีคนอยู่เป็นจำนวนมาก หากจำเป็นจริงๆ ควรสวมหน้ากากอนามัยสองชั้น เว้นระยะห่าง หมั่นล้างมือให้บ่อยขึ้น เมื่อกลับถึงที่พัก ต้องรีบอาบน้ำ ชำระล้างร่างกายให้สะอาด แยกเสื้อผ้าด้วยผงซักฟอก หรือน้ำยาฆ่าเชื้อทันที ต้องไม่คลุกคลี และเว้นระยะห่างจากผู้สูงอายุ เด็กเล็ก หรือผู้ป่วยในบ้าน เพื่อลดการแพร่กระจายของเชื้อโรค หากเคร่งครัดปฏิบัติตามนี้ ทุกพื้นที่ ทุกคนจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า อยู่ห่างไว้ ใส่แมสกัน หมั่นล้างมือ ตรวจให้ไว ใช้แอปไทยชนะ ด้วยความปรารถนาดีจากเทศบาลตำบลบ้านกลาง จังหวัดลำพูน